การเปลี่ยนจากอิริยาบถยืนไปสู่อิริยาบถนั่ง ผู้ปฏิบัติที่ยืนอยู่เห็นทุกข์เกิดในรูปยืนแล้ว รู้ว่ารูปยืนนั้นเป็นทุกข์ทนไม่ไหวจะเห็นนามปรารภหาที่ที่จะนั่ง เมื่อนามกำหนดที่ที่จะนั่งแล้วก็จะสั่งให้รูปนั่งลง ในการลุกขึ้นมี7จังหวะนั้นเวลานั่งลงก็ต้องมี7จังหวะตามเดิม จังหวะที่นำมาเป็นอุบายในการฝึกสตินี้เป็นอุบายในการฝึกสติฝึกสัมปชัญญะที่ละเอียดอ่อนมาก ที่จะทำให้ผู้ปฏิบัติเห็นรูปเห็นนามไปทุกขณะต่อเนื่องกันไป ต่อไปเป็นภาพสาธิตของการเปลี่ยนอิริยาบถยืนมาเป็นอิริยาบถนั่ง ซึ่งจะทำให้ช้ากว่าปกติเพื่อประกอบคำอธิบายการนั่งลง7จังหวะดังต่อไปนี้คือ ลำดับที่1จะเห็นนามสั่งให้นั่งย่อเข่าลงทับส้นเท้า ผู้ที่สั่งนั้นเป็นนาม เมื่อเห็นนามผู้สั่งแล้วก็ค่อยนั่งลงทับส้นเท้า ผู้ที่กำลังนั่งลงไปนั้นเป็นรูป ส่วนผู้ที่กำลังพิจารณารู้สึกไปในอาการของรูปที่กำลังนั่งลงไปนั้นเป็นนาม ลำดับที่สอง จะเห็นนามปรารภที่จะเอาเข่าขวาลงพื้นก่อน เห็นผู้สั่งก็รู้ว่าผู้สั่งนั้นเป็นนาม ส่วนผู้ที่ยังนิ่งอยู่ยังไม่ได้ทำตามที่นามสั่งนั้นก็เป็นรูป รู้จักนามรู้จักรูปชัดเจนอย่างนี้แล้วจึงค่อยเอาเข่าขวาลงพื้น โดยมีความรู้สึกติดตามไปด้วย รู้ว่าผู้ที่กำลังเอาเข่าขวาลงพื้นนั้นก็เป็นรูป ส่วนผู้ที่ดูรู้สึกไปในอาการของรูปนั้นก็เป็นนาม ลำดับที่สาม เมื่อเอาเข่าขวาลงพื้นแล้วจะเห็นนามสั่งให้เอาเข่าซ้ายลงด้วย รู้ว่าผู้ที่สั่งนั้นเป็นนาม ส่วนผู้ที่ยังนิ่งอยู่ยังไม่ได้ทำตามที่นามสั่งนั้นก็เป็นรูป รู้จักนามรู้จักรูปชัดเจนดีแล้วจึงค่อยเคลื่อนเข่าซ้ายลงไป โดยมีความรู้สึกติดตามไปด้วย รู้ว่าผู้ที่กำลังเอาเข่าซ้ายลงพื้นไปนั้นเป็นรูป ส่วนผู้ที่ดูรู้สึกไปตามอาการของรูปนั้นก็เป็นนาม ลำดับที่สี่ ต่อไปจะเห็นนามสั่งให้ยืนเข่าทั้งสอง เห็นผู้ที่สั่งให้ยืนเข่านั้นก็รู้ว่าเป็นนาม ส่วนผู้ที่ยังนิ่งอยู่ยังไม่ได้ทำตามที่นามสั่งนั้นก็เป็นรูป รู้จักนามรู้จักรูปชัดเจนแล้วก็ยืนเข่าทั้งสองตามที่นามสั่ง โดยมีความรู้สึกติดตามไปด้วย รู้ว่าผู้ที่กำลังยืนเข่าทั้งสองตามที่นามสั่งนั้นเป็นรูป และผู้ที่เห็นผู้ที่รู้สึกไปตามอาการของรูปนั้นก็เป็นนาม ลำดับที่ห้า จะเห็นนามเขาสั่งให้เอาเท้าซ้ายคลี่ออกไปทางด้านซ้ายพอประมาณ เห็นผู้ที่สั่งก่อนก็รู้ว่าผู้ที่สั่งนั้นเป็นนาม ส่วนผู้ที่ยังนั่งนิ่งอยู่ยังไม่ได้ทำตามที่นามสั่งนั้นก็เป็นรูป รู้จักนามรู้จักรูปแล้วก็คลี่เท้าซ้ายออกไปทางด้านซ้ายพอประมาณ โดยมีความรู้สึกติดตามไปด้วย รู้ว่าผู้ที่เอาเท้าซ้ายคลี่ออกไปนั้นเป็นรูป ส่วนผู้ที่ดูรู้สึกไปตามอาการของรูปนั้นก็เป็นนาม ลำดับที่หกเห็นนามเขาสั่งให้เอาเท้าขวามาชิดเข่าซ้ายด้านใน รู้ว่าผู้ที่สั่งนั้นเป็นนาม ส่วนผู้ที่ยังนั่งนิ่งอยู่ยังไม่ได้ทำตามที่นามสั่งนั้นก็เป็นรูป รู้จักนามรู้จักรูปดีแล้วก็เอาเท้าขวามาชิดเข่าซ้ายด้านใน โดยมีความรู้สึกติดตามไปด้วย รู้ว่าผู้ที่เอาเท้าขวามาชิดเข่าซ้ายนั้นเป็นรูป ส่วนผู้ที่ดูรู้สึกไปตามอาการของรูปนั้นก็เป็นนาม ลำดับที่เจ็ด เห็นนามสั่งให้รูปนั่งทับส้นเท้าลงไป เห็นผู้สั่งก่อน รู้ว่าผู้ที่สั่งนั้นเป็นนาม ส่วนผู้ที่ยังนั่งนิ่งอยู่ยังไม่ได้ทำตามที่นามสั่งนั้นก็เป็นรูป รู้จักนามรู้จักรูปแล้วจึงค่อยนั่งทับส้นเท้าลงไป โดยมีความรู้สึกติดตามไปด้วย เห็นผู้ที่ไหวกายนั่งลงไปนั้นเป็นรูป ส่วนผู้ที่รู้เห็นอาการนั่งลงไปนั้นก็เป็นนาม ต่อไปเป็นการเปลี่ยนอิริยาบถนั่งลงในจังหวะปกติ นั่นคืออิริยาบถนั่งลงตามขั้นตอนจังหวะทั้งเจ็ดที่เป็นการปฏิบัติตามเส้นทางของอริยมรรคมีองค์แปดไปทุกขณะ การเห็นรูปเห็นนามไปในทุกอิริยาบถในแต่ละอิริยาบถนั้น เป็นสัมมาทิฏฐิเป็นมรรคข้อแรก เป็นปัญญาที่เห็นถูกต้องตามความเป็นจริง คือเห็นเป็นแต่รูปกับนามเท่านั้นไม่เห็นว่าเป็นเราเลย นี้ชื่อว่าสัมมาทิฏฐิ ต่อไปมีสัมมาสังกัปปะ คือการดำริถูกต้อง ดำริอยู่กับรูปและนามมีการระมัดระวังไม่ให้มีเราเกิดขึ้น คือระวังไม่ให้หลงว่ามีเรานั่ง ไม่ให้หลงว่ามีเรารู้ เรียกว่าสัมมาสังกัปปะ ต่อไปการตั้งใจกระทำด้วยเจตนาในการคู่เหยียดในการเคลื่อนไหวอันเป็นตัวศีล โดยมีสัมมาทิฏฐินำหน้านั้นเป็นสัมมากัมมันตะคือการงานชอบ เป็นการเปลี่ยนอิริยาบถชอบเพราะมีปัญญาสัมมาทิฏฐินำหน้า ไม่เห็นว่าเป็นเราทำต่อไปมีสัมมาวายามะคือความเพียรชอบ เพียรที่จะเจริญสติสัมปชัญญะให้ยิ่งยิ่งขึ้น ด้วยการปฏิบัติด้วยความละเอียดอ่อนถี่ถ้วนไปในทุกอิริยาบถ ต่อไปมีสัมมาสติและมีสัมมาสมาธิประกอบพร้อมไปในขณะเดียวกัน การยังจิตให้อย่างรู้ตามอาการของรูปและนามในอิริยาบถต่างๆรู้ตามไปด้วยความรู้สึกนั้นเป็นสัมมาสมาธิ โดยมีสัมมาสติและสัมมาสมาธิเกี่ยวโยงกันไปเหมือนลูกโซ่ ว่าโดยรวมปัญญาศีลสมาธิทั้งสามอย่างที่เกิดขึ้นพร้อมกันไปอย่างนี้นั้นชื่อว่าเป็นการเจริญอริยมรรคมีองค์แปด มรรคทั้งแปดนั้นก็จะมารวมกันเป็นปัญญาเป็นศีลเป็นสมาธิต่อเนื่องกันไปอยู่อย่างนี้ เมื่อนั่งแล้วก็นิ่งสงบ พิจารณาดูรูปที่มีอาการนิ่งสงบเหมือนตอไม้ ต่างกันตรงที่มีลมหายใจเข้าออกอยู่นั้น รู้ว่านี้เป็นรูปเป็นรูปนั่ง ส่วนผู้ที่รู้เห็นอาการนั่งนั้นก็เป็นนาม ก็จะเห็นได้ว่าไม่มีเรานั่งไม่มีเรารู้ มีแต่รูปกับนามเท่านั้นให้พิจารณาอยู่อย่างนี้